สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาดูว่านต้นหนึ่งที่เป็นที่นิยมปลูกกันทั่วไปตามร้านค้า เราจะเห็นว่านตัวนี้มากเกือบพอๆกับว่านนางกวักเลยนะคะ ว่านต้นนี้ชื่อว่านเศรษฐีสอดค่ะ เขาเป็นไม้วงพลับพลึง หัวของเขาก็จะเหมือนกับหัวหอมหัวใหญ่ ใบก็จะเหมือนกับใบพลับพลึงนะคะ แต่ว่ามีขนาดเล็กกว่า จุดเด่นที่สุดอย่างมากๆของเขาอย่างหนึ่งก็คือ การที่ใบของเขาอะค่ะ สอดเข้าไปในใบอื่น ซึ่งจะเป็นแบบเนี้ย ทุกต้นทุกกอ ถือเป็นไม้ที่ใช้เสี่ยงทายเป็นอย่างดี ปลูกกันมาตั้งแต่สมัย ถ้าในตำราบ้านบางเล่มจะระบุว่า ในสมัยที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือองค์พระนเรศนะคะ ท่านจะไปรบทัพจับศึกอะ รู้สึกท่านจะเสี่ยงทาย อธิษฐานเสี่ยงทายไว้ว่าถ้าท่านจะรบชนะ ขอให้ดอกว่านของว่านเศรษฐีสอด หรือในสมัยนั้นเรียกว่าว่านชัยมงคลน่ะออกดอก ก็ปรากฏว่าออกดอกและท่านก็รบชนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานที่ปรากฏเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมานะคะ ว่านตัวนี้ในตำราว่านของกบินว่านฉบับสมบูรณ์นะคะ ร้อยตรีสวิง กวีสุด ท่านระบุเอาไว้ว่าว่านเศรษฐีสอด บางตำราเรียกว่าว่านชัยมงคล ลักษณะลำต้นเหมือนต้นพลับพลึงแต่ใบเล็กกว่า ใบกับใบสอดเข้าหากันทุกใบ คือตอนต้นเล็กๆอะค่ะ เขาก็จะเหมือนต้นพลับพลึงธรรมดาแหละ พอเริ่มโตขึ้นเราจะเห็นว่า ใบของเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะ ที่เป็น ห่อเป็นร่องๆแบบนี้นะคะ เป็นม้วนๆแบบนี้ แล้วพอมีใบใหม่ขึ้นมานะคะ มันจะสอดเข้าไปในใบเก่า ซึ่งมันก็เป็นความมหัศจรรย์ของต้นไม้นะคะทำไมเขาถึงสามารถสอดเข้าไปในใบ เก่าต่อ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 กันได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ยิ่งถ้ากอไหนสอดกันเยอะๆนะคะ อันนี้ประมาณ 3-4 ต้น มีบางกอที่เขาสอดกันเป็นกลุ่มที่ใหญ่กว่านี้นะคะ ยิ่งดูสวยงามไปใหญ่เลย หัวของเขาคล้ายกับหอมหัวใหญ่ แต่หัวค่อนข้างยาว อันนี้หัว บางส่วนก็ออกมาพ้นดินให้เห็น สรรพคุณเช่นเดียวกับว่านเสน่ห์จันทอง คือว่านเสน่ห์จันทองเนี่ย ระบุเอาไว้ว่าเป็นเมตตา เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม และช่วยให้ค้าขายรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ขายนะคะ นอกจากจะมีว่านนางกวัก ซึ่งถือว่าเป็นว่าน มงคลที่นิยมปลูกกันมาแต่ดั้งแต่เดิมแล้ว อย่าลืมต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ ว่านเศรษฐีสอด นอกจากความสวยความสะดุดตาของว่านแล้ว ในความเป็นมงคลของเขาก็ถือว่าไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน เป็นทั้งเสน่ห์เมตตามหานิยม และช่วยให้ค้าขายร่ำรวย อันนี้คือสิ่งที่ปรากฏอยู่ในตำราว่านนะคะ วันนี้วรากรสมุนไพร ก็ขอฝากเรื่องของว่านเศรษฐีสอด แล้วก็นี่ดูสิคะ นานๆคนที่ปลูกว่านตัวนี้จะรู้ได้เลยว่านานมากกว่าที่จะเห็นลักษณะดอกของเขาและดอกลักษณะแบบนี้ก็คือดอกของพืชในวงพลับพลึงก็ถือว่าในช่วงนั้น การทำมาค้าขายดีหรือการเสี่ยงโชคต่างๆ ก็จะดีตามไปด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ของที่ร้านน่ะ คือตั้งแต่ย้ายบ้านมาอยู่บ้านหลังเนี้ยออกดอกให้เห็นทุกปี แล้วก็ต้องยอมรับเลยว่าแม้จะเป็นช่วงภาวะโควิด แต่การค้าขายเราก็ ไม่ได้ซบเซาตามภาวะเลย อาจจะเป็นด้วยเรา ขายไม้ในกลุ่มที่บังเอิญว่าเจอกับ ไม้ที่เข้ากับกระแสตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมุนไพรหรือว่าว่านก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรา ที่ทำให้พอมีรายได้เข้ามาไม่ขาดสายแต่โดยส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากความเชื่อเกี่ยวกับการเลี้ยงว่านมงคลต้นโบราณด้วย ซึ่งเราว่าทุกบ้านก็มีความเชื่อแบบนี้ทั้งนั้นแหละ เพียงแต่ว่าจะเลี้ยงต้นอะไรแค่นั้นเองของเราเนี่ยเศรษฐีสอด พวกเสน่ห์จันทร์แล้วก็ว่านนางกวักจะไม่เคยขาดไปจากบ้านเลย รวมทั้งที่เคยถ่ายคลิปไปแล้วอะค่ะ ก็เลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ ซึ่ง แม่ก็เป็นคนที่ ค้าขายดีมาก ไม่ว่าแกจะไปเปิดร้านที่ไหนทำเลจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็เห็นกับตาเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยู่ที่อุปนิสัย และก็จิตใจของเจ้าของร้านด้วยเนาะคือแม่เป็นคนใจดีแล้วแม่ก็เป็นคนที่ชอบค้าขาย แล้วก็มีมิตรจิตมิตรใจกับเพื่อนบ้าน ก็เลยทำให้ไม่ว่าแกจะเปิดร้านที่ไหนก็ค้าขายดี แต่ว่าขณะเดียวกันแม่ก็ไม่เคยขาดต้นว่าน ที่ปลูกเอาไว้ ที่หน้าบ้านแล้วแกก็จะยกชั้นสูงทำเป็นเหมือนกับ บริเวณที่ปลูกว่านมงคลโดยเฉพาะของแกต่างหากมาตลอดนะคะ จนถึงปัจจุบัน วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องว่านมงคล เศรษฐีสอด ไม้แปลกมากๆต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นทั้งว่านเสี่ยงทายและเป็นไม้มงคลเมตตาค้าขาย เจริญรุ่งเรือง แล้วก็อีกชื่อหนึ่งของเขาคือว่านชัยมงคล นั่นก็คือเสี่ยงทายให้ออกดอก เพื่อที่จะออกไปกระทำการใหญ่ใด ๆ ก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ปีนี้ดอกว่านชัยมงคลหรือเศรษฐีสอด ออกดอกก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้เอาดอกของว่านเศรษฐีไว้ชัยมงคลที่เขาบานมาหลายวันละ มาฝากกันด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ